สวัสดีค่ะพี่น้องป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ห้า บาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเด้อพี่น้อง ห้า บาทครุฑเฉียง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเดือนหัวตาหาเห็นโอ้ยซอกจนเบิดสุกระเป๋าพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนลืมหม้องไว้ อันนี้ สยามมิน รัชกาลที่เก้า เหรียญครุฑเด้อพี่น้องเหรียญครุฑ อันนี้ก็เอิ้นครุฑเฉียงเนาะพี่น้องก็เอิ้นครุฑเฉียง เหรียญครุฑปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ประเทศไทย ห้า บาท ประเทศไทยห้าบาท สยามมิน อันนี้เหรียญมีราคาเหรียญที่เพิ่นตามหา เห็น เห็นบางอัน อันนั้นเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะบาง บางช่องป้าเดือนไปเบิ่ง เพิ่นว่าเหรียญราคาแพงจักแพงบ่แพงส่ำใดป้าเดือนก็บ่รู้จักดอก รู้แต่ว่าอั่น ของสะสม หายากเนาะพี่น้องเนาะคุณค่าทางจิตใจ เหรียญ ห้า บาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนี่ล่ะป้าเดือน ตอนนั้นป้าเดือนเฮ็ดอั่นรีวิวให้เบิ่งอยู่ป้าเดือนหาจนพอแรง หาจนพอแรงกว่าสิเห็นพี่น้องเอ้ย ค้นจนเบิดซุกระเป๋า กว่าสิเห็นน่ะไปเห็นอยู่อั่นในอั่น ห่ออันนี้พี่น้องห่อนี้ เห็นอยู่ในห่อนี่ เอาห่อไว้เอาเอาไว้หลายกระเป๋าหลายจนหลงสนเลย จนหลงสนจนลืม แต่ว่าคิดออกอยู่ว่าเคยรีวิวไปทีหนึ่งแล้วล่ะ รีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง เหรียญห้าบาทครุฑ ของป้าเดือนก็มีเหรียญห้าบาทครุฑ หลายเหรียญอยู่แต่ก่อนก็หลายหลายเหรียญ คันไฟบ่ไหม้ของป้าเดือนนี่หลายกว่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ยป้าเดือนเก็บไว้หลายอยู่ สมัยแต่ก่อนนี่เก็บไว้หลายอยู่พี่น้อง เก็บไว้ตามมัน เจ้าของมักเก็บซื่อๆดอก บ่ได้เก็บหยัง เก็บไว้ มักเก็บ มักสะสมซื่อๆ บ่มีเงินก็บ่เอาไปซื้อกินสมัยแต่ก่อนนี่เนาะ เก็บเสี่ยงว่าซั้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามักเก็บ เสี่ยง เสี่ยงไว้ ไปทางไหนก็ใส่กระเป๋าไป เพราะว่าป้าเดือนมักพายกระเป๋า เอาไปกระเป๋าหนัก ผู้ลางคนว่าป๊าดเจ้าคือพายกระเป๋าหนักแท้ผู้ลางคนว่า เพราะว่าป้าเดือนมักพายกระเป๋า ผู้เดียวถือสองใบเนาะพี่น้องเนาะ มารีวิวเหรียญให้พี่น้องเราเบิ่ง เหรียญ เขาเอิ้นครุฑเฉียงแบบนี้เขาเอิ้นครุฑเฉียงเนาะพี่น้องเนาะ ครุฑเฉียงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เบิ่งพี่น้อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช สยาม มิน เว้านอกลู่นอกรอยจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยกราบงามในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้องเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจทุกการติดตาม ขอบคุณหลายๆให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาโชคดีมีชัยตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้าในเด้อป้าเดือนเฮ็ดอยู่สามช่องพี่น้อง อันนี้ช่องช่องนี้ป้าเดือน ชื่อว่า Duangduean Phromsamut ป้าเดือนเอาชื่อจริงนามสกุลจริง เพราะว่าคนชื่อดวงเดือนหลายป้าเดือนก็เลยย้าน ไปซ้ำผู้อื่นป้าเดือนก็เลยใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เป็นช่องเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นช่องของป้าเดือน เป็นช่อง ช่องหลักของป้าเดือนคือ Duangduean Phromsamut ใส่กระโปรงแดงๆนะพี่น้อง อัน ช่องที่สองของป้าเดือนก็ใส่ อัน ยกมือไหว้พี่ไหว้น้องอยู่นะช่องที่สามก็เอามือค้ำคางอยู่นะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ได้ก็ขอบคุณหลายๆ ก็สิขออนุญาต จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอา เหรียญใดมา รีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้อง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยกราบงามในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้อง Good night Thank you you so much for watching สวัสดีค่ะ